สวัสดีค่ะต้อนรับชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ เข้าสู่channel ณัชชาพยากรณ์นะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะเป็นการพยากรณ์ดวงของพวกเราชาวราศีกันย์ประจำเดือนกันยายนนะคะ 2564 นั่นเองนะคะว่าในช่วงเดือนนี้ดวงของพวกเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาเยี่ยมชมในช่องณัชชาพยากรณ์นะคะ ก็ อย่าลืมนะคะดูแล้วถ้าหากว่าดูแล้วมีประโยชน์ดูแล้วพอที่จะเป็น guideline ให้กับเพื่อนๆของพวกเรานะคะก็อย่าลืมฝากกดแชร์กด Subscribe เพื่อที่พวกเราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปนั่นเองนะคะเพื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เพื่อเป็นวิทยาทานนะคะในการแชร์ไปก็จะทำให้พวกเราได้บุญได้กุศลเช่นกันนะคะการพยากรณ์นั้นนะคะเป็นการพยากรณ์ดวงโดยรวมนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะ อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถที่จะ ทักไลน์เข้ามาที่ไลน์ณัชชาพยากรณ์69นะคะก็หรือว่าจะเข้าไปดูในเพจ Facebook นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะ หรือว่าใครที่ อยากจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะคะก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามได้เพราะว่าการเปลี่ยนชื่อมันค่อนข้างละเอียดอ่อนนะคะถ้าหากว่าใครสนใจนะคะก็ทักเข้ามาได้นะคะไปดูกันนะคะว่าในเดือนนี้ดวงของพวกเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับดวงตัวตนของพวกเรานะคะก็ต้องบอกว่าได้ไพ่8ถ้วยเป็นไพ่ที่ ค่อนข้างเงียบเหงาเศร้าสร้อยโศกานะคะเรียกว่าพวกเราอาจจะ เรียกว่ากำลังเครียดกำลังกุ้มหรือกำลัง ทำอะไรที่มันติดขัดอยู่นะคะมันทำอะไรไม่ได้ในเวลานี้มันเป็นช่วงล็อกดาวน์พวกเราอาจจะ สับสนอาจจะไม่รู้จะทำอะไรรู้สึกเบื่อหน่ายกับสังคมรู้สึกเบื่อหน่ายกับหน้าที่การงานที่ทำอยู่ที่พวกเราทำแล้วมันไม่ได้แรงใจมันไม่สามารถที่จะทำได้ตามที่เราต้องการนั่นเองนะคะในเรื่องการงานนะคะ อยากเปลี่ยนบางท่านก็อาจจะอยากเปลี่ยนงานนะคะอยากเปลี่ยนงานอยากจะโยกย้ายสถานที่ทำงานนะคะก็เป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ในเวลานี้ก็ให้เรียกว่ามีอะไรก็ทำไปก่อนเพราะว่าในช่วงนี้วิกฤตเศรษฐกิจมันค่อนข้างหนักนะคะถ้าหาก ลองทดลองทำดูไปก่อนถ้าพอทนได้ก็ทนแต่ถ้าทนไม่ได้นะคะ ก็นะตามที่พวกเราไหวก็แล้วกันนะคะแต่ว่า ในอนาคตข้างหน้านะคะเมื่อมันผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปนะคะก็เรียกได้ว่ามันจะทำให้พวกเราดีขึ้นนั่นเองนะคะ ในเวลานี้นะคะในเรื่องการงานนะคะถ้าหากว่าคุณไปสมัครงาน มันก็มีสิทธิ์ที่จะยังไม่ได้เพราะว่ามันมีไพ่เงียบเหงาเศร้าโศกาขึ้นมานะคะมันเป็นไพ่ที่ ว่างเปล่าเป็นไพ่ที่พวกเราไม่ได้ดั่งใจไม่สมหวังนั่นเองนะคะก็ต้องรอไปก่อนนะคะใจเย็นๆนะคะหรือว่าถ้าหากว่าใครที่คิดจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่ที่อาศัยก็ต้องบอกว่าที่อยู่ที่อาศัยของพวกเรานะคะ เป็นสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นะคะก็รอสักระยะหนึ่งมันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะให้กราบให้ไหว้สถานที่อยู่อาศัยบ้างก็จะดีนะคะเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลอยู่หรือถ้าใครที่คิดจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปนะคะก็ต้องบอกว่าที่อยู่อาศัยของพวกเราเป็นสถานที่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณ ไม่เคยกราบไหว้ท่านนะคะก็กราบไหว้ท่านขอพรท่านหรือถวายน้ำชาก็ได้นะคะถ้าหากว่าไม่สะดวกที่จะถวายอย่างอื่นก็เป็นพวกน้ำชาก็ได้นะคะวันละ5ถ้วยนะคะถ้วยเล็กๆก็ได้นะเพราะว่าจะทำให้ ท่านได้ดูแลพวกเรานะคะซึ่งท่านก็ดูแลพวกเราอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เห็นท่านบางท่านอาจจะ กราบไหว้แต่ว่าบางท่านอาจจะไม่ทราบนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ในเวลานี้พวกเราชาวราศีกันอาจจะรู้สึก เหงารู้สึกเศร้ารู้สึกเครียดรู้สึกกลุ้มหลายๆอย่าง หรือว่าบางท่านอาจจะไม่มีเพื่อน คู่คิดอาจจะมีสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนอยู่ก็ได้นะคะก็ต้องบอกว่าฐานการเงินของพวกเรามันดีอยู่แล้วนะคะไม่ต้องเครียดไม่ต้องกลุ้มเมื่อถึงเวลานะคะมันจะผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปหรือถ้าหากว่าคุณได้ กราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านบ้างนะคะก็จะทำให้พวกเรา เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นได้เช่นกันนะคะก็ขอให้ กราบให้ขอพรท่านบ้างก็จะดีนะคะในเรื่องการเงินนะคะถ้าหากว่าพวกเรารอในเรื่องการเงินนะคะก็ต้องบอกว่าเมื่อใดที่พวกเราได้มีโอกาสได้ลงมือที่จะทำในงานนะคะการเงินรอพวกเราอยู่แล้วนะคะ ในเศรษฐกิจแบบนี้ไพ่เหรียญขึ้นมาตั้ง3ใบนี้ก็เรียกว่าฐานการเงินของพวกเรามันไม่ธรรมดาแล้วล่ะนะคะ เมื่อใดที่ได้ลงมือทำงานเมื่อนั้นเงินจะเข้ามือคุณทันทีแต่รอสักระยะแล้วคุณจะได้ตามที่คุณเฝ้าหวังนะคะ บางทีอาจจะรออยู่ว่าเมื่อไหร่เงินจะเข้ามาสักทีเมื่อไหร่จะได้เงินสักทีนะคะก็ต้องบอกว่าเมื่อใดที่พวกเราได้ลงมือ เมื่อนั้นเงินจะเข้ามาทันที ไพ่เศรษฐีขึ้นมาด้วยแล้วก็เป็นเศรษฐีขี้เหงา นะคะเป็นเศรษฐีขี้เหงาเนาะก็ต้องใจเย็นๆนะในเรื่อง การเงินพวกเราไม่ได้ขัดสนไม่ได้อะไรแต่เพียงแต่ว่าในเวลานี้ มันอาจจะทำให้พวกเรามันติดขัดมันไม่สะดวกราบรื่นนะคะในอนาคตอันใกล้นี้ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่มันไม่แน่นอนนะคะอะไรอะไรก็แล้วแต่มันไม่แน่นอนอาจจะแต่ทาง ที่ดี ก็คือคุณจะเจอสิ่งที่ดีไม่ใช่เจอสิ่งที่ไม่ดีจะเป็นสิ่งที่ดี แต่จะชัดเจนในใครบ้างนะคะในคนทั้ง7นะคะเดี๋ยวท้ายๆคลิปนะคะจะบอกนะคะว่า ใครชัดเจนในเรื่องอะไรนะคะก็ติดตามไปให้จบคลิปนะ สำหรับในเรื่อง ความคิดของพวกเราบางท่านอาจจะอยากคิดอยากจะโยกย้ายในเรื่องหน้าที่การงานก็อย่างที่บอกนะคะการงานของพวกเราบางทีในเวลานี้นะคะมันอาจจะยังย้ายไม่ได้หรือถ้าย้ายไปก็อาจจะหนีเสือปะจระเข้ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็ทำจิตใจให้สบายนะคะรอไปก่อนหรือใครที่ทำธุรกิจนะคะใครที่ทำธุรกิจในเรื่องการเงินนะคะก็เรียกว่าพวกเราเป็นคนที่มีหัวการค้าอยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะคนที่มีคู่ของคุณก็เรียกว่าเป็นคนเก่งเป็นคนที่ วางแผนในเรื่องการเงินเก่งเป็นคนที่มีไอเดียในเรื่องการทำมาหาเงินเก่งมีฐานการเงินที่ดีมีฐานตลาดที่ดีนะคะชาวราศีกันเนาะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดในเวลานี้นะคะในเวลานี้พวกเรา จะ ยังไม่เจอนะคะเพราะว่า จะคือต่างคนในเวลานี้ทุกคนก็คิดแต่เรื่องทำมาหากินคิดแต่หาลู่ทางที่จะทำมาหากินจะทำยังไงถึงจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะคะซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้นั่นเองนะคะ แต่นะคะใน อนาคตไม่นานนะคะก็เรียกว่าพวกเราก็จะเจอคนที่เก่งคนที่มีความสามารถเยอะนะคะคนที่มีความสามารถเยอะนะคะในเรื่องสุขภาพนะคะสำหรับชาวราศีกัน ก็ต้องบอกว่า คุณอาจจะปวดตามเนื้อตามตัวหรือให้ระมัดระวังในเรื่องเกี่ยวกับสายตาหรือว่าบางท่านอาจจะนอนดึกนะคะอาจจะนอนดึก หรืออาจจะเครียดกังวลนะคะก็ คิดเยอะคิดมากคิดหมายนะคะก็ต้องบอกว่าในวิกฤตแบบนี้นะคะ ปัญหามันไม่ได้มีแค่พวกเรานะคะมันมีกันทั้งหมดทุกราศีนะคะรวมไปทุกคนเลยรวมกระทั่งแม่หมอด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้พวกเราทำจิตใจให้สบายไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลทำจิตใจให้สบายแล้วพวกเราจะนอนหลับเมื่อนอนหลับสบายแล้วตื่นขึ้นมาสมองเราจะโปร่งจะโล่งแล้วมันจะทำให้เราคิดอะไรออกได้ง่ายนั่นเองนะคะไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวล หรือว่าบางท่านอาจจะบ้านอยู่ใกล้วัดก็เป็นได้นะคะอาจจะอยู่ใกล้วัดมันก็เลยทำให้เหมือนกับ ไพ่มันโชว์ขึ้นมาเหมือนกับว่าพวกเราเครียดแต่บางทีบางท่านบ้านอยู่ใกล้วัดก็อาจจะมีส่วนที่ไพ่ใบนี้มันโชว์ขึ้นมานั่นเองนะคะ ในเรื่องการเดินทางนะคะ อนาคตอันใกล้พวกเราจะมีโอกาสได้เดินทางนะคะแต่ในเวลานี้ก็รอสักระยะหนึ่งนะคะอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนนะคะจะได้เดินทาง นะคะไปยังถิ่นสถานที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะแต่ก็หรือว่าพวกเราอาจจะ เดินทางเมื่อล้อหมุนแล้วได้ตังค์อะไรประมาณนั้นในเรื่องการค้าการขายนะคะบางท่านอาจจะทำแบบนี้แต่เมื่อล้อหมุนแล้วพวกเราจะได้ตังค์นะคะ อนาคตอันใกล้นะคะพวกเราจะมีโชคนะจะมีโชคเพราะไพ่ใบนี้ไพ่โชคลาภขึ้นมาไพ่เงินขึ้นมาหลายใบนะคะก็ลองเสี่ยงโชคดู สถานที่บ้านบ้านเลขที่หรือทะเบียนรถยนต์ก็ได้นะคะทะเบียนรถยนต์ก็ได้เช่นกันนะคะก็ลองเสี่ยงดูนะคะ ไปดูกันนะคะว่า ใครแต่ละท่าน ของคนทั้ง7อาทิตย์ถึงเสาร์นะคะว่าชัดเจนในเรื่องอะไรนะคะ <coughs> สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะท่านที่เกิดวันอาทิตย์กำลังเงียบเหงากำลังเศร้ากำลังหรือว่าบางท่านอาจจะอยู่ห่างไกลครอบครัวนะคะอยู่ห่างไกลครอบครัวทำให้พวกเราเครียดกังวลอยากจะกลับไปหาครอบครัวอยากจะ มีความสุขกับครอบครัว บางครั้งอาจจะ มันไม่สะดวกในเรื่องการเดินทางเนาะพอมันอยู่ในช่วงล็อกดาวน์แล้วก็อีกอย่างมันอยู่ในช่วงที่ วิกฤตในเรื่องโรคระบาดนี่แหละนะคะมันทำถ้าหากว่าไปก็ต้องถูกกักตัวอะไรประมาณนั้นมันก็เลยทำให้พวกเราเครียดนะคะหรืออยู่คนเดียวโดดเดี่ยวนะคะก็โทรหากันบ่อยๆเอานะถ้าหากว่าใครกำลังเครียดอยู่นะคะเพื่อคลายเครียดจะได้ไม่ต้องเครียดจะได้ไม่ต้องกังวลเนาะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะคนที่เกิดวันจันทร์ล้อหมุนแล้วได้ตังค์แล้วคุณจะมีโชคด้วยนะคนที่เกิดวันจันทร์ แต่อนาคตไม่นานนี้นะคะคุณก็จะเจอสิ่งดีๆจะเจอเรื่องที่ปาฏิหาริย์ที่คาดไม่ถึงนะคะชาววันจันทร์นะคะก็เรียกได้ว่าคุณมีโอกาสมีโชคแบบฟลุกๆนะคะก็อย่างที่บอกให้ซื้อบ้านเลขที่หรือว่าซื้อทะเบียนรถยนต์ก็ได้นะชาววันจันทร์นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะคุณ รู้สึกเบื่อหน่ายกับงานที่ทำอยู่มากเลยใช่ไหมคะรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกอยากจะออกวันละหลายหลายรอบเลยนะคะหรือว่าบางทีอาจจะทำงานหลายอย่างนะคะทำงานหลายอย่างไม่รู้จะทำอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดมีโครงการจะทำโน่นทำนี่ทำนั่นแต่จริงๆแล้วคุณก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดไว้ในมือคุณแล้วแต่เพียงแต่ว่าบางที มันยังไม่สามารถที่จะทำได้นั่นเองนะคะชาววันพุธเนาะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะสถานที่อยู่อาศัยของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าหากว่าคุณคิดจะโยกย้ายออกจากที่นั่นนะคะก็ต้องบอกว่าให้คุณอยู่รอสักระยะหนึ่งจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณจะมีเรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณนะคะให้กราบไหว้สถานที่อยู่อาศัยบ้างก็จะดี นะคะว่ายังไงถ้าหากว่า เป็นบ้านเดี่ยวเนาะคุณก็อาจจะถวายน้ำชาหรืออะไรก็ได้ตามที่คุณสะดวกหรือถ้าเป็นห้องพักอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็ มีอะไรก็ถวายตามกำลังที่เราไหวนะคะแล้วก็อธิษฐานจิตนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั้นนะคะคำพูดของพวกเราคิดว่าน่าจะมีในเรื่องดีๆอยู่แล้วล่ะนะก็ลองดูนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าคุณคิดจะโยกย้ายไปเนี่ยนะคะสถานที่ตรงนี้มันคือท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะคะก็ให้กราบให้ไหว้ให้อธิษฐานจิต หากคุณเจออะไรที่มันร้ายแรงอยู่ในเวลานี้ ขอให้เชื่อใจขอให้ทำใจให้สบาย อีกไม่นานคุณจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะคะชาววันพฤหัสนะคะทำจิตใจให้สบายนะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เป็นเศรษฐีขี้เหงานะคะ อยู่บนกองเงินกองทองเลยนะคะแต่เป็นคนขี้เหงา ไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะมีสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อน นะคิด เรียกว่าหรือว่าครอบครัวของคุณทำธุรกิจ ในครอบครัวนะคะก็เรียกได้ว่าคุณไม่ได้ลำบากในเรื่องการเงินเลยนะชาววันศุกร์นะคะราศีกันย์วันศุกร์เนาะนะคะคุณไม่ได้เริ่มลำบากเรื่องเงินแต่ว่าบางทีในใจของคุณหรือว่าคุณเป็นคนที่โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะไม่ค่อยมีเพื่อนฝูงสักเท่าไหร่หรือว่าอาจจะ เรียกว่า ทำมาหาเงินกับครอบครัวทำธุรกิจร่วมกับครอบครัวนะคะ ก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเนาะแต่ว่าลึกๆก็เหงาอะไรประมาณนั้นนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์คุณกำลังเฝ้ามอง <laughs> ว่าผลผลิตเมื่อไหร่มันจะได้สักทีไอ้ที่ทำลงไปเมื่อไหร่มันจะได้สักทีก็ต้องบอกว่าชาววันเสาร์ นะการเงินที่คุณทำเอาไว้ที่คุณสร้างเอาไว้เดี๋ยวมันจะได้ลงมือเมื่อไหร่ได้เงินเมื่อนั้นนะคะก็เรียกว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินนะคะ <coughs> โอ้ทำไมไอบ่อยจัง ก็อยากจะ ขอฝากนะคะสำหรับในเรื่อง การสักลายมือเสริมดวงเฮงนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็ ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะการสักลายมือก็เป็นการเปิดเส้นทางให้พวกเราเดินได้สะดวกขึ้นจะทำอะไรมันจะทำให้เราทำได้สะดวกขึ้นบางท่านอาจจะทำอะไรมันติดขัดมันไปไม่ถึงฝั่งหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะในการสักลายมือนะคะสักลายมือเส้นแรกนะคะก็เรียกว่าเส้นวาสนา เส้นวาสนาจะช่วยให้พวกเราได้มีวาสนาที่สูงส่งไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราวางเอาไว้นะคะแถมยังมีเส้นเกียรติยศศักดิ์ศรีท่านใดที่อยากจะเป็นสสอยากจะเป็นรัฐมนตรีอยากจะเป็นผู้บริหารอยากเป็นหัวหน้าคนอยากจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านคุณเป็นไม่ได้ถ้าคุณไม่มีเส้นนี้นะคะไม่มีเส้นเกียรติยศนี้เพราะฉะนั้นการสักลายมือมันจะช่วยให้คุณได้ในตำแหน่งนั้นๆได้ประสบความสำเร็จได้ขึ้นไปเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้นนั่นเองนะคะก็ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะคะก็จะเป็นเส้นที่จะช่วยให้คุณรู้จักค้นคว้ารู้จักหาความรู้จะเรียนได้สูงที่สุดถ้าหากว่าใครที่ไม่ชอบการเรียนการศึกษานะคะเส้นนี้ช่วยในเรื่องการค้นคว้ารวมไปถึงเน็ตไอดอลนะคะจะทำให้พวกเราพูดได้เก่งจะทำให้พวกเราสามารถที่จะ present สินค้าได้ดีนะคะ รวมไปถึงใครที่สนใจนะคะก็เรียกว่ามันมีอีกหลากหลายเส้นก็จะแนะนำอีกทีหนึ่งแต่เบื้องต้นเลยนะคะ3เส้นรวยแล้วก็3เส้นนี้คือ3เส้นที่จะเป็นไฮโซถ้าคุณมีเส้นวาสนาเส้นเดียวคุณเป็นได้แค่นายการค้านายทุน การซื้อมาขายไปเท่านั้นนะคะแต่ถ้ามี3เส้นนี้เรียกว่า3เส้นรวย3เส้นไฮโซนะคะก็อย่าลืมทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาเดี๋ยวจะวางเบอร์โทรเอาไว้นะคะก็ขอให้พวกเราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ทุกท่านนะคะแม้ว่ามันจะมองยังไม่เห็นทางแต่เชื่อว่าอนาคตข้างหน้ามันจะต้องดีขึ้นแน่นอนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญกุศลที่ แม่หมอได้สร้างได้ทำมาขอส่งบุญให้กับทุกท่านได้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ ทุกๆคนนะคะ แม้ว่าวิกฤตมันจะเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ขอให้จิตใจของพวกเราดีนะคะ มีพลังที่จะต่อสู้ต่อไป ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
มันต้อง
ใต้ทางเขา